ในอำเภอเกาะสมุยเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงวันสงกรานเมื่อวันที่11เมษาย,ยน2568ณชุมชนบ้านละไม่ตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอมรชุมช่วยในอำเภอเกาะสมุยนายวิชัยลิ้มพูวนลหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุยร้อยตำรวจโทพงศักดิ์บุญมาศ หัวหน้าจุดบริการประชาชนบ้านละไมานายพูนชิตคำลุนรักษาราชการแทนหัวหน้าสํานักงานป้องกันและบรรเทาสาธรารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุยพร้อมด้วยส่วนราชการและหน่วยงานเอกชนได้รวมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและทางอากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่11ถึงวันที่17เมษายน2568ช่วง7วันอันตราย การเปิดศูนย์ความปลอดภัยครั้งนี้โดยช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันโดยช่วงดังกล่าวประชาชนจะเดินทางกลับภุมลำเนาและเดินทางมาท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆของอำเภอเกาะสมุยเป็นจํานวนมากส่งผลให้มีการใช้รถใช้ถนนบนทางหลวงสายต่างๆอย่างหนานแน่นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เช่ารถจักรยานยนต์ขับขี่ แต่ขาดความชำนาญจึงทําใไมเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งในแต่ละปีและพบว่าการเกิดอุบัติเหตุมักพบว่าผู้บาดเจ็บจะไม่สวมใส่หมวกกันน็อกรวมถึงดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับขี่ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์จนทําให้เกิดอุบัติเหตุทําให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นเพื่อให้สามารถบรรหาการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดสามารถลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวอำเภอเกาะสมุยจึงตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและทางอากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์ไม่ชนไม่เจ็บไม่ตาย จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุช่วงเจ็วันอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี2567มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์รถจักรยานยนต์จำนวน123คนและมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งคนทำให้อําเภอเกาะสมุยมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอันดับสองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ฝากนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวที่เกาะสมุยก็โปรดใช้ความระระวังในการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่า มีรถจํานวนมากและก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายเพราะต้องช่วยกันเคารพกฎจราจรเป็นสําคัญนะครับสนับสนุนข่าวโดยโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยร้านอาหารนิสสมุยบริษัทรัะเร็วลมพยาจำกัดร้านอาหารฮักสมุยโฮมมาท์ฟ้าทวีพรและฟ้าทวีพรเด็กคอร์ร้านอาหารบีชเม o าท์เทนคลับขนมร้านอาหารหนานหยวน